อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวผมพาไปกินไอ้นี่กันตอนนี้ผมอยู่ที่ อยู่ที่อะไรวะ รังสิตเออ อยู่ปากซอยรังสิตนครนายกเอ้ยไม่ใช่รังไม่ใช่รังสิตนครนายกดิรังสิตปทุมสามสิบเอ็ด อืม มันจะเป็นซอยซอยซอยที่เป็นอู่อู่รถเมล์อ่ะเออเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินข้าวขาหมูบุฟเฟ่ เจ๊เดือน เออ โอเค มันจะอยู่ตรง ที่ที่ลอดใต้สะพานอ่ะที่ลอดใต้สะพานที่รังสิตจะไปปทุมอ่ะ เออ ที่มันจะเป็นที่กลับรถอ่ะ ไปเดี๋ยวเราลองไปกินกัน นี่นะตรงนี้ก็ประมาณว่า จะมีตลาดพระเครื่อง ตลาดพระเครื่องเสร็จ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีข้าวแกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้น แต่ขาหมูของเราจะอยู่ข้างหลังร้านข้างหลังร้านข้าวแกงสิบบาทอะตักไม่อั้นเออ โดยประมาณนี่นะอยู่ตรงเนี้ย ที่ทางกลับรถอะ อยู่ที่ทางกลับรถใต้ใต้สะพานที่จะไปปทุมอ่ะ เออไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปกินกัน หรือเราจะแวะดูพระเครื่องก่อน เราดูพระเครื่องก่อนปะล่ะ เออ โอ้โห ทุเรียนหมอนทองโลโลละเจ็ดสิบบาท แต่ลูกเล็กนะเออ เดี๋ยวให้นี่ทุเรียนหมอนทองลูกเล็ก โลละเจ็ดสิบบาท ลูกมินิ อืมทุเรียนปีนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างถูกนะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในตลาดพระเครื่องแล้วก็จะมีพระเครื่องมีของเก่าด้วย เออ มีหนังสือมือสองด้วยมีหนังสือพระด้วย แล้วก็มีของเก่า นะฮะ แถวนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ ส่วนข้างในก็จะเป็น โต๊ะพระเครื่องธรรมดา ผมไม่รู้หรอกผมดูไม่เป็น ส่วนวันนี้ก็จะมี ตลาดเปิดท้ายขายของมือสองด้วย อ่าฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามีวันไหนบ้างนะแต่ผมมาวันอาทิตย์อ่ะวันเนี้ย วันนี้วันอาทิตย์ก็ มีของอยู่ประมาณนึงอ่ะ มันเป็นเปิดท้ายขายของอ่ะมียาวไปถึงนู่นเลย อ่าฮะ ไป ดูกันพอประมาณแล้ว เราไป กินข้าวขาหมูกันดีกว่าไป กินข้าวขาหมู ร้านเขาก็เป็นขาหมูบุฟเฟ่นะจะมีขาหมูบุฟเฟ่ข้าวมันไก่บุฟเฟ่ เออฮะมีสองอย่าง เดี๋ยวเราร้านเขาค่อนข้างสะอาดนะ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปเข้าไปชิมกัน ไป อืมอืมอืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สวัสดีครับ ครับ เขาบอกว่าเริ่มต้นในการตักข้าวก่อนเลยนะ อ่าฮะ หนึ่งทัพพี ทัพพีครึ่งก่อน สตาร์ท สตาร์ท ทัพพีครึ่งก่อน เอาเนื้อกับ เอ็น เอ็น นะครับ เนื้อหนังก็ได้
โอเคค่ะ
คากิหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
อ่าฮะ เอาเนื้อกับเนื้อกับ เอ็น เอ็น นะ
อ่าเอาไส้ด้วยไหมคะ
ไส้ไม่เอาไส้ไม่เอา
เนื้อหนังเนาะ
อือฮึ อันนี้ก็จะมีผักกาดดองด้วยนะ คีบเอาเองเลย อยากได้เท่าไหร่คีบเอาเอง ส่วนนี้เป็นคะน้าคะน้าลวก อ่า แถวๆนู้นก็ได้ครับ และนี่ก็คือหน้าตาขาหมู ขาหมูบุฟเฟ่เจ๊เดือนที่ ผมจัดแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ผักชีผักชีนี่โรยเองนะเออเราตักข้าวไปแล้วเขาจะเขาก็จะหั่นขาหมูใส่มาให้ แล้วเราก็มาประกอบเอาเองก็คือผักชี แล้วก็ผักดอง แล้วก็คะน้าอืม ร้านนี้มีน้ำซุปให้ด้วยนะเออ แล้วก็พริกน้ำส้มปั่นสีส้มด้วย เออผมจำได้ผมกินสีอะไรวะที่มันอร่อยอร่อยอ่ะสีเขียววะวะ เออไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญร้านนี้เขาเป็นกระเทียมไทยเว้ยเออ แล้วก็พริกขี้หนูเว้ยโอ้โหคราวนี้พริกปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ มา เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่า ขาหมูบุฟเฟ่ต์ เจ๊เดือน รังสิต มาลองดู ลองดูกัน โอ้โห ความจริงจานเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย อืม ผมสั่งเป็นเนื้อหนังมานะ พริกน้ำส้ม แล้วก็ กระเทียมไม่ได้ปอกนะขี้เกียจ สองเม็ดไม่พอสามเม็ดแล้วกัน แล้วก็เตรียมพริกเอาไว้ อืม ขาหมูมาตรฐานเนื้อนุ่ม หนังนุ่มเนื้อเปื่อย หนังก็เปื่อย เปื่อยแบบ เปื่อยแบบไม่เละอ่ะไม่ได้ยุ่ยแบบ ไม่ได้ยุ่ยแบบกลืนเลยอ่ะอืม อร่อยอร่อย ลองคะน้าก่อน อืม คะน้าลวกกับกรอบดิ ถือว่าดีเลยนะอร่อยเลยอ่ะอร่อยเลย พริกน้ำส้มเขาปั่นดีด้วย นี่แฟบนี่ กระเทียมขยุ่มหนึ่ง ไม่ปอก กินแม่งทั้งเปลือกเนี่ยแหละกินทั้งเปลือก อร่อยดีเลย ผมว่าร้านร้านนี้เขาจะ ออกหวานนิดๆนะอืม ออกหวานนิดๆ แต่อร่อยไม่ได้หวานไม่ได้หวานโดดเหมือน เหมือน ยังไงอ่ะไม่ได้หวานโดดเหมือนพะโล้อ่ะอืม มาเดี๋ยวเราลองขาหมูกับผักดองกันบ้าง ผักดองชิ้นใหญ่น่ากินอยู่นะ เออ นี่ ขาหมูผักดอง อืม ผักดองค่อนข้างทำดีเลยนะ อืม ไม่ ไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะออกเปรี้ยวนิดหน่อยหวานนิดหน่อยอืม ทำดีทำดีโอเค อือหือมันเยิ้มๆมันฉ่ำๆ นี่ มันมันฉ่ำๆมันฉ่ำๆ ตามด้วยพริกปลอม กระเทียมไทยของดี อร่อยรสชาติมาตรฐาน รสชาติมาตรฐานเลย โอ้โห มัน หนังกับมันอื้อหือเอ็น เน้นเน้น กระเทียมนี่ยิ่งกินยิ่งมัน คนมันชอบอ่ะ กินแล้วปากเหม็นที่หมายเดี๋ยวเราลองซดน้ำซุปเขาบ้าง อืม น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปข้าวมันไก่นะอืม น้ำซุปข้าวมันไก่เลยแหละ เพราะร้านนี้เขามีข้าวมันไก่บุฟเฟ่ด้วย อืม แต่ผมกินไม่ได้นะ เดี๋ยวเกามันจะสะเทือน แค่ผมกินซุปไก่นี่ก็ เกาอาจจะกำเริบได้ เอาจริงนะ เขาหั่นมาให้เขาหั่นมาให้จานเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วอะ ก็ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มแล้วอะ เนื้อมันแน่นๆเลยอืม แค่หั่นมาจานเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วนะ ขออภัย ด้วยความเมามัน เลย มา จานแรกของเรากำลังจะหมดไปแล้ว เนี่ยเขาเขาตักตักเนื้อมาเน้นๆเลยนะเนี่ย เด้ จานแรกหมดแล้ว มาเดี๋ยวเราไปต่อจานสองกัน จานแรกหมดแล้ว หมดแล้วจานแรก คือวิธีการของวิธีการสั่งของเขานะก็คือ เรา นี่ อันนี้จับเนื้อเนื้อกันเอ็นเอ็นหน่อย เห็นไหม เออ เออเนื้อกันเอ็นเอ็นหน่อย จานสองอย่าเยอะเลยโอ้ก็หั่นไม่ยั้งเลยว่ะ ฮึบ กระเทียมยิ่งกินยิ่งมันจริง วิธีวิธีการสั่งก็คือ เรามาบอกเขาใช่ไหม แล้วเราก็ ไปหยิบจานเลย หยิบจานตั้งอยู่ตรงกลางกลางร้านเลย หยิบจานแล้วก็ใส่ข้าว ใส่ข้าวก็แล้วแต่คุณชอบอ่ะ แล้วก็เอาไปวาง ที่หน้าเตาขาหมูแต่เขาจะจัดการหั่นให้ ถ้าใครอยากได้ส่วนไหนตรงไหนก็ ก็บอกเขาอืม ก็จะประมาณนี้ ผักกาดดองไม่เปรี้ยวนะ ค่อนข้างจะออกหวานเลยแหละ ถ้าใครไม่ชอบถ้าใครไม่ชอบผักกาดดองหวานนะก็ แนะนำให้กินผักคะน้าเอาละกัน เออผักดองที่นี่ค่อนข้างหวานเนี่ย ชิมให้ดู แต่ผมกินได้หมดผักกาดดอง อืม ต้มน้อย นี่ กินกับกระเทียมไทยแม่งอร่อยมากเลยอืมขาหมูเนี่ย โดยรวมแล้วถือว่าขาหมูร้านนี้โอเคนะโอเคเลยอะ อร่อยมาก กดจานสองขึ้นมานี่แหละ อิ่ม เอาละ ก็ <coughs> เรา กินแต่พอดีเนาะ อย่ากินเยอะเลย เออ พอละสองจานแค่จานแรกก็ จะจุกอยู่แล้วเอออันนี้ จานสองมานี่อือหือ แน่นตับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์ค่าเสียหายเขาก่อนโอเค เออ ก็จะประมาณนี้แหละคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ค่าเสียหายเขาก่อน เอาละ คลิปนี้ผมก็ อ่า ข้าวขาหมูของผมก็ไปเคลียร์ค่าเสียหายเขามาเรียบร้อยแล้วนะแปดสิบเก้าบาท ก็ อ่าขาหมูบุฟเฟ่เนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็มีของผมมีน้ำขวดหนึ่งสิบบาท เป็นแปดสิบเก้าบาทน้ำยันฮีด้วย มีหูมีหู พูดรู้เรื่องพูดแล้วฟังรู้เรื่อง น้ำยันฮีมีหู อืม โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละข้าวขาหมูเจ๊เดือนร้านนี้อร่อยมากนะ อร่อยเลยรสชาติโอเค ผมชอบ ถือว่าชอบแต่ถ้า ใครไม่ชอบผักกาดผักกาดดองหวานเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าใส่มาเยอะผักกาดดองมันหวานโอเคนะ เออ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้แหละแค่นี้แหละ ผมแนะนำว่า ร้านนี้ ใคร ชอบกินบุฟเฟ่ก็แนะนำร้านนี้ ถ้าผมมาได้คุณก็มาได้เพราะผมไม่เคยเอารถส่วนตัวมาเพราะผมไม่มีไง นั่งรถเมล์มาเออนั่งรถเมล์มาได้ ถ้าคุณมาจากในเมืองก็มารังสิตอ่ะ มันจะ อ่ารถเมล์ขสมกที่มันเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้าอู่เลี้ยวเข้าอู่รังสิตเนี่ย ยังไงก็เจออืม นะโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ เออ ช่วยกดไลค์กันด้วย นะ ไปละ บ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า